ชนินทองสุขนะครับ ท่านดรสุปานีคุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สมาคม กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ได้รับ แล้วก็ริเริ่มจัดขึ้นนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์ได้มีความคิดริเริ่มที่จะจัดโดย พวกโดยผู้ใหญ่ของเรานี่แหละกับภูมิภาคอื่นๆ ที่เขาพัฒนากีฬาอาชีพ ไปมากแล้วนะครับก็แค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ด้วยด้วยความจำเป็นนะครับ ยังไม่มีใครรับก็เลยเราก็จำเป็นต้องรับไม่เริ่ม มันก็คงไม่สามารถจะก้าวต่อเดินต่อไปข้างหน้าได้ มันก็เลยต้องเริ่มนะครับที่เกิดขึ้นมาเพื่อยกระดับการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับอาเซียน ในปัจจุบันเราก็เริ่มจาก ในส่วนที่เป็น กีฬาที่เป็นที่นิยมก่อนภาพกัน ก็อย่างที่เรียนว่ายังไงไงเราในฐานะเป็นผู้นำเราก็ต้องเสียสละ ก็ต้องยอมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดก็มีแค่สี่ประเทศที่ถือว่าเป็นชั้นนำนะครับ เราก็เริ่มจัดไปครั้งหนึ่งนะครับ ประเทศต่างๆยอมรับหรือว่าสามารถที่จะ ตอบรับตอบสนองเข้ามาร่วมงานกันผู้ที่มาช่วยสนับสนุนเรานะครับ ซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากทาง ท่านดรสุปานีคุปตาสาคือ ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียร จันทโนไทยนะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ ก็คือ ทางอินโดนีเซีย จะเล็กจะใหญ่ก็ตามไม่เป็นไรครับ ไปจัด ให้ มีความพร้อมในทุกเรื่องนะครับ ทุกด้านอยู่แล้ว แล้วก็รายการที่มีมีแค่สี่ประเทศ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยมา แล้วก็เลือกใช้ส่วนนั้นไป แต่เราคิดว่ามันเราคงไม่ใช่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ก็คงจะเรียนให้ทราบว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราว่าพร้อมที่จะสนับสนุนงานเราอย่างไร หรือว่ามี มีมีแนวนโยบายในการที่จะสนับสนุนกีฬา
แล้ววอลเลย์บอลเนี่ยต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะนะคะวอลเลย์บอลหญิงเป็นที่เชียร์ของคนไทยทั้งชาติ เงินกองทุนเนี่ยจะมีปัญหานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้เห็นห้องขนาดใหญ่แบบนี้เลย มีสนับสนุน เพราะว่าของอย่างนี้ค่ะถ้าท่านถ้าเกิดว่าทางท่านสมพรเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการบริหารคนตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ แต่ถามว่าทำไมเรามี title sponsor เนี่ยให้ทางวันให้ทางคนหน่วยงานทุกอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเราต้องการจะบอกท่านว่าเรายืนยันในฐานะที่เราเป็น
น้องๆนักกีฬาทีมชาติ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมามอบหมายให้กระผมนายชลินทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นตัวแทนของจังหวัดในการมายืนยันความพร้อมของจังหวัดครั้งนี้นะครับจังหวัดได้ ใช้สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เป็นสนามกีฬาในการจัดการแข่งขัน ในส่วนที่
ในและท่านผู้มีเกียรตินะคะคณะโค้ชแล้วก็นักกีฬาและสื่อมวลชนทุกท่าน ในวันนี้นะคะคุณรักฟ้าดำรงชัยธรรม ประธานเจ้าหน้าที่การตลาดกลุ่มบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน และดิฉันละเอียดไว้นะคะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ภายใต้บริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน ในฐานะสถานีโทรทัศน์ที่สร้างสรรค์
หน่อย ขอข้างหลังหน่อยครับก็หัวตรงนี้นึง ย้อนถอยหน่อย ก็การแข่งขันรายการนี้ก็เป็นรายการที่ทาง สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนนะครับซึ่งผมเป็น ประธานสหพันธ์อยู่เนี่ย เราก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้นะครับยกระดับจากกีฬาสมัครเล่นให้เป็น อาชีพนะครับเราพยายามที่จะส่งเสริมให้ ทีมหรือว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ได้มาให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนากีฬาอาชีพด้วยเราถึงได้เริ่มการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมานะครับเป็นครั้งที่สองนะครับรายการนี้ก็เราในช่วงแรกเนี่ยเราก็พยายามเอา ประเทศที่ มีการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลที่ดีๆเนี่ยมาแข่งกันและเราก็เริ่มคัดเลือกจากประเภทหญิงนะครับซึ่งก็มีอยู่สี่ประเทศก็คือฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนะครับเวียดนามและก็ประเทศไทยเรา ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าจากการที่เราได้ดู เอ วี ซี Cup ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นพัฒนาการของ ทางฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยได้เห็นว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็เหลือแต่อินโดนีเซียที่ไม่ได้ไปร่วมการแข่งขันซึ่งก็เชื่อว่าอินโดนีเซียเนี่ย ก็เป็นประเทศที่ มีพัฒนาการที่ดีนะครับจากการที่เราได้คุยหารือกับทางผู้บริหารเขาเขาก็พยายามนะครับมีความพยายามเขาพูดถึงขนาดว่าเขากำลังคิดที่จะ หาโค้ชทีมต่างชาตินะฮะมาเป็น โค้ชทีมหญิงของเขานะครับซึ่งอันนี้ให้เห็นว่าเป็นพัฒนาการที่ดีเพราะฉะนั้นการแข่งขันรายการนี้ ถึงแม้ว่าเราจะดูว่ามีศักดิ์ศรี สูงกว่าทีมอื่นแต่เรียนว่าเราจัดเพื่อยกระดับพัฒนา กีฬาอาชีพของภูมิภาคนี้นะครับให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการเตรียมทีมของทีมชาติไทยหรือความมุ่งหวัง ก็แน่นอนครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ในซีเกมนะครับที่ผ่านมาหรือว่าในซีเกมที่ก่อนๆหน้านี้มาสิบกว่าปีเราก็ได้แชมป์ติดต่อกันมาแน่นอนครับรายการนี้ ก็สถานเดียวก็คือทีมไทยต้องได้แชมป์นะครับซึ่งก็บอกกับโค้ชไปแล้วอันนี้เราไม่ได้ไปประมาททีมอื่นนะครับหรือว่าไม่ได้ไปดูถูกทีมอื่นแต่เรามองว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าอาเซียนเราก็จะ ต้องรักษาสถานะของเราให้ได้นะครับในส่วนของการ ทีมเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการผสมผสานกันนะครับระหว่างชุดหลักกับชุดใหม่แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการ เตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในเดือนกันยายนอยู่ครับ
จากที่เท้าเป็นไง
ค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อดีขึ้นค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ พร้อม พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาซ้อมกับทีม
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าระบบทีมแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ห่างหายจากการเล่นบอลหรือว่าพักไปเลยค่ะ ก็ยังวนเวียนอยู่บนสนามค่ะ
ในศึกชิงแชมป์อาเซียนนี้จะกลับมาช่วยทีม
ก็ตัวหนูเองนะคะ ก็อยากจะไปอาเซียนกลางปีเหมือนกันค่ะ แต่ก็อยากให้ร่างกายตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่งชิงแชมป์โลกน่าจะดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นผลดีต่อทีมแล้วก็ต่อตัวเองมากกว่าค่ะ
อยากจะฝากอะไรแฟนๆแฟนคลับ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถึงหนูจะไม่ได้แข่งเอ่อรายรายการอาเซียนกลางปีค่ะ ก็ยังอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชาวไทยค่ะ เพราะว่าหลังจากแมตช์อาเซียนกลางปีก็ยังมีแมตช์สำคัญก็คือชิงชิงแชมป์โลกค่ะ ก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ